สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทางช่องเฮาพามาถ่ายทำบรรยากาศ ริมโขงเนาะค่ะ ฝั่งที่ เฮาเห็นอยู่นั่นนะคะคือประเทศ เพื่อนบ้านเฮาเนาะค่ะสปป.ลาวเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะสูตรหวยลาวหวยฮานอยของอาจารย์ประโคนชัยในงวดวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะสำหรับคนที่บ่เคยมาเที่ยวนะคะริมโขงนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือ ฝั่งเพื่อนบ้านเฮาก็จะเป็นแขวงคำม่วนเนาะค่ะ ตรงข้ามกับ จังหวัดนครพนมของประเทศไทยเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะลมก็ แห้งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีเสียงลมแรงรบกวนก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะคะมื้อนี้จะได้ พามาตามตัวเลขกับอาจารย์นะคะ ก่อนอื่นก็ มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะว่าเลขของเซียนเฮาเข้าจั่งใดแหน่นะคะสำหรับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ประโคนชัยเฮาเนาะค่ะ เลข ที่เขาจับคู่จังๆเนาะค่ะคือเลข เก้าสี่สี่เก้าแล้วก็สองสี่สี่สองตัวนี้นะคะ แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะคะเลขของอาจารย์เฮาไปเข้าน้อย วี ไอ พี นะคะแตกบนแตกล่าง แล้วก็เลขอีกชุดหนึ่งที่เข้านะคะคือลาว วี ไอ พี นะคะ ก็แตกจังๆอีกคือเก่านะคะสำหรับเลขเก้าสี่อาจารย์เฮานะคะไปเข้าดึกเลยนะคะงวดที่ผ่านมา ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับอาจารย์เฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คงจะได้โชคได้หมาน ไปตามๆกันนะคะสำหรับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดวันพุธนี้จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียนให้เซียน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะ อากาศกำลังดีนะคะอาจารย์ ฝนฟ้ากำลังมาเลยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นตกบ่ค่ะฝน
บอบอทั้งนี้แดด
ค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายเห็นบรรยากาศนะคะวิวริมโขงเลยค่ะอาจารย์ เราจะมาตามสูตรหวยรายวันนะคะหวยลาวหวยฮานอยนะคะงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ประโคนเฮานะคะ เข้าไปเข้าน้อย วี ไอ พี นะคะอาจารย์แตกเทิงบนแตกเทิงล่างนะคะแล้วก็ลาวก็ไปเข้าลาวเดึกเลยนะคะลาว วี ไอ พี คือกันนะคะ ก็ยินดีกับคนที่มีโชคนะคะอาจารย์ วันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลขแล่นกันเลยนะคะอาจารย์
เอาเลขวิ่งเลยเลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวิ่งมี
ค่ะ
ห้า
เลขวิ่งมีห้าค่ะอาจารย์
มีแปดมีเก้า
มีแปด แล้วก็มีเก้าค่ะ
ครับจับคู่
ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ จับคู่
เก้าหนึ่ง
ค่ะ เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามค่ะอาจารย์
เก้าสี่
แล้วก็เก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
เก้าแปด
แล้วก็เก้าแปดค่ะ
ห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
แปดหนึ่ง
แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ
เก้าชุดเก้าหางบ่
ค่ะ เก้าชุดเก้าหางค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ทีนี้ก็สามตัวค่ะอาจารย์
สามตัวสามตัวก็มี ห้าเก้าหนึ่ง
สามตัวมีห้าเก้าหนึ่งค่ะ
เก้าห้าเก้า
แล้วก็เก้าห้า เก้าค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะสองชุดสองหางคือเก่าเนาะอาจารย์ สำหรับเลขสามตัวค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ได้ยินสัญญาณดีอยู่แม่นบ่คะอาจารย์
มันเป็นยินอยู่แต่ว่าเสียงมันเสียงเสียงลมแห้งเนี่ย
อ๋อค่ะลมแรงมากค่ะอาจารย์ตอนนี้ ก็ลมฝนกำลังมานะคะแต่ว่าก็ อัดคลิปเบิ่งบรรยากาศไปนำเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเน้น เอฟ ซี แฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ สำหรับงวดนี้นะคะได้เก้าชุดเก้าหางคือเก่านะคะสำหรับเลขสองตัวนะคะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็แปดหนึ่งครบถ้วนค่ะอาจารย์ ถูกต้องไหมคะ
ครับผม
เลขสามตัวสองชุดสองหางนะคะคือห้าเก้าหนึ่งกับ
ถูกต้อง
เก้าห้าเก้าถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้น เอฟ ซี แฟนช่องเราเลยค่ะอาจารย์
อ่าสำหรับตัวนี้มี
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เน้นไปที่เก้าหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ
เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามค่ะ
เก้าห้า
แล้วก็เก้าห้าค่ะ
ครับนี่เป็น ชุดก็พอและล่ะ
ค่ะวันนี้ให้สี่ชุดสี่หางนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะสำหรับเลขสามตัวก็เน้นๆสองชุดคือเก่าบ่คะอาจารย์ให้น้อยๆแล้ว
แม่
ค่ะ
พอแล้ว
อาจารย์ก็เน้นทั้งสองชุดสองหางนะคะสำหรับงวดวันพุธที่ยี่สิบเก้านี้ก็ขอให้เลขของอาจารย์เฮาแตกรัวๆยกช่องไปจนฮอดลาวพัฒนาลาวอีกคือเก่านะคะสำหรับงวดนี้ก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์มาตอนฮอดตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ สำหรับหวยลาวและฮานอยมื้ออื่นก็ ขอให้แตกปังๆเด้อขอให้ เอฟ ซี ของโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ร่วมทางแพรพารวยนำก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อสำหรับหวยลาวและฮานอยมื้ออื่น
สาธุสาธุค่ะอาจารย์
ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเฮงๆเฮงๆครับ
สาสาธุค่ะอาจารย์ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่มาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็อากาศลมแห้งแหน่จักหน่อยนะคะก็เสียงแห้ง เสียงพายุเนาะค่ะเสียงพายุเสียงลมรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของอาจารย์ประโคนชัยเฮาในงวดวันพุธ ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ ที่อาจารย์จัดให้กันน้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะ มีเก้าชุดเก้าหางนะคะ คือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดหนึ่งนะคะงวดนี้อาจารย์เน้นให้สี่ชุดสี่หางนะคะหน่อยๆกว่าเก่าเนาะคะสำหรับ เลขสองตัวเนาะคะคือเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้าแล้วก็แปดหนึ่งนะคะ สำหรับเลขสามตัวอาจารย์ก็เน้นให้แล้วเนาะคะเพิ่นว่าสองชุดสองหางแล้วเนาะคะเพิ่นจัดให้เน้นๆคือห้าเก้าหนึ่งกับ เก้าห้าเก้านะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลในงวดนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณา ไปลงทุนได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ